สวัสดีครับ สิ่งที่ทุกคนได้เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ผมเพิ่งได้ลำโพงมาใหม่นะครับ เป็นลำโพง JBL GO สอง นะครับ คือตัวนี้ เพิ่งได้มาใหม่ แล้วก็ตัวด้านซ้ายเนี่ยเป็น JBL Clip 2 นะฮะ Clip 2 ลำโพงสองตัวเนี้ย มันจะมี แรงขับเท่ากันนะครับ มีแรงขับเท่ากัน ทีนี้ประเด็นวันนี้คือว่าที่จริงนะ มีคนรีวิวแล้วแหละไอตัว JBL GO สอง เนี่ย หรือว่าจะเป็น JBL Clip 2 เนี่ย ใน YouTube หลายๆ Channel เนี่ยมีการรีวิวไว้ แต่วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่า มีเงิน หนึ่งพัน บาทในกระเป๋าเนี่ย ลำโพงเล็กตัวไหนเนี่ย คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้ มีเงิน หนึ่งพัน บาทในกระเป๋านะ ตัวไหนคุ้มค่าที่สุด ตัวนี้ผมได้มา ตัวนี้น่าจะเป็น rare item ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามี JBL Clip สาม ออกมาแล้ว ตัว Clip 2 ตัวนี้อยู่ใน Lazada จะจะไม่เห็นละ แต่จะเห็นเป็นในราคาที่สูงประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จะไม่เห็นละ ตัวนี้ผมได้มาตอนเปิดตัวใหม่ๆ ส่วนตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี่เองนะครับ มีหลายร้านนะครับ เป็นทั้งของถ้าเป็น Lazada ก็จะเป็น เป็นแบบ Official เป็นแบบ ของมหาจักรโดยตรง หรือจะเป็นของ ไอ ที City นะ หรือจะเป็น ผู้ค้ารายย่อยที่นำเข้ามาแล้วก็บอกว่าเป็นแบรนด์ของแท้ นะ ทีนี้ JBL GO สอง เนี่ยก็จะมีทั้ง ของ แท้แล้วก็ของปลอม เพราะฉะนั้น เพื่อนๆก็ต้อง ดูกันเราเองนะครับว่าของตัวเองแท้หรือว่าปลอม ซึ่งจะมี YouTube อยู่ channel หนึ่งที่เขาสอนการดู ของแท้หรือของปลอม แต่ตัวนี้ผมได้มานะครับ เป็นของแท้นะครับนะทีนี้ เราจะมาดูกันนะครับว่า JBL GO สอง ตัวนี้ หน้าตาเป็นยังไง แล้วเวลาเปิดฟังเสียงแล้วเสียงจะเป็นยังไง ซึ่งมีขนาดเท่ากันกับตัวนี้นะครับนี่ วัตต์ก็เท่ากัน กันน้ำได้เป็นมาตรฐานเดียวกันก็คือ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็การเล่นเพลงได้ประมาณเท่ากันคือประมาณ ห้า ชั่วโมง ชาร์จก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง อ่าแล้วก็ แบตก็ขนาดเดียวกันนะครับ คืออ่าถ้าจำไม่ผิดนะ เจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ชั่วโมง อ่า ตัวนี้ก็แต่จะมีความแตกต่างคือตัว JBL Clip สอง จะมีที่เกี่ยวนะซึ่งสะดวกกว่า ทีนี้เรามาดู ภายในกันสิว่า เป็นยังไงบ้าง นี่ฮะ โอเคเราก็จะมาแกะกล่องกันดู แกะยากนิดนึงนะฮะ แกะดู ของใหม่ก็เหนียวไปนิดนึงโอเค อ่านี่ออกมาเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นอันนี้เป็นกล่องนะกล่อง กล่องก็วางไว้ อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ก็ห่อซีลมาอย่างดี ห่อซีลมาอย่างดี เป็นสีแดงนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นที่ เป็นที่ใส่สายชาร์จ เป็นสายชาร์จนะฮะ เป็นสายชาร์จแล้วก็เป็นคู่มือ สายชาร์จแล้วก็คู่มือ แล้วก็คู่มือ นี่เป็นตัว jbl แกะออก เหนียวเหมือนกันนะเนี่ยของใหม่เนี่ย เอาไปเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว นี่คือหน้าตาของ JBL GO 2 นะครับ ในด้านนี้ ก็จะเป็น ที่เสียบหูฟังกับที่เสียบสายชาร์จนะครับ กันน้ำนะครับต้องปิดไว้นะฮะ กันน้ำได้ Standard ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับที่เขาว่าไว้นะครับ สวยงามนะครับผม ปุ่ม control ครับปุ่มเปิดปิด ปุ่ม sync บลูทูธปุ่มลดเสียงแล้วก็เปลี่ยนเพลงปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็เปลี่ยนเพลงแล้วก็ปุ่มเล่นเพลงแล้วก็เป็นปุ่มรับสายตัวนี้สามารถรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ มีการตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับเวลารับโทรศัพท์ทีนี้ เราจะมาดูกันกับตัวนี้ ดูหน้าตากันครับ น้ำหนักนะครับถ้าชั่งด้วยมือนะ JBL GO สอง จะหนักกว่าอยู่หน่อยนึงหนักอยู่นิดเดียวแต่ขนาดพอๆกัน ทำไมผมถึงว่าจึงเลือกใช้ลำโพงขนาดเล็กใช่ไหมครับว่ามีเงินพันบาทในกระเป๋าจะเลือกซื้อลำโพงไหนเหมาะสมที่สุด อของผมคือว่าหนึ่งจะต้องพกใส่ในกระเป๋าเดินทางได้นะ แล้วก็ต้องมีเสียงที่ดัง เพราะว่าเวลาผมใช้สอนหนังสือเนี่ยผมต้องการลำโพงที่สามารถเปิดสื่อแล้วก็ได้ยินในห้องหนึ่งที่มีนักเรียนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนได้เวลาเปิดสื่อ แล้วทีนี้ก็จะมีคนบอกว่าทำไมไม่เอาลำโพงใหญ่ไปเลยผมก็มีลำโพง JBL Flip สี่ นะ แต่ว่ามันมีปัญหาในการถือมันใหญ่แล้วก็ใส่ในกระเป๋าสะพายกระเป๋าโน้ตบุ๊กนี้แล้วก็หนัก ตัวนี้ผมใช้ประจำครับใช้มา เป็นปีกว่าๆแล้วแล้วก็เอาไปเปิดสื่อให้นักเรียน ให้นักเรียนดูก็โอเคมากนะครับเนี่ยเอาไปเกี่ยวกับหัวตะปูที่อยู่กระดานนะ แล้วตัวนี้ ก็ได้มาอีกนะตัวนี้ก็ได้มีก็ อ่าแล้วเราจะมาลอง test เสียงกันนะครับ โดยจะ test เสียงด้วยเพลงเพลงเดียวกัน แล้วก็เปิดให้มัน sync สองอันพร้อมๆกัน บอกได้เลยนะครับว่าถ้ามีเงินพันบาทเนี่ย สองตัวนี้เนี่ยคุ้มค่านะครับ นะ สองตัวนี้ พกในกระเป๋าอาทีนี้เราจะลองมา sync ดูนะฮะ เราก็จะเปิด นี่ปุ่มเปิดนะฮะเปิด อ่าเป็นเสียงเฉพาะตัวก็จะมีไฟสีขาวอ่า อันนี้ก็ เปิดบลูทูธนะฮะ jbl jbl Go ต้องเปิดค้นหาครั้งแรกก่อนโดยกดปุ่ม กดปุ่มบลูทูธค้างไว้ บลูทูธค้างไว้ มาแล้วเห็นไหม ในการค้นหาครั้งแรกค้างไว้ เรียบร้อย เห็นไหม เชื่อมละทีนี้ ต่อไปผมก็จะเชื่อมต่อตัวนี้อีก อ่า เชื่อมต่อตัวนี้ สองตัว jbl Clip นะเชื่อมต่อ Clip สอง ทีนี้เราจะมาทดสอบเพลงกัน เรามาทดสอบเพลงกันเนาะ อันนี้เป็น jbl Go อันนี้เป็น jbl Clip สอง ตั้งไว้ อืม มาทดสอบกัน เพลงที่ใช้ทดสอบนะครับผมจะใช้เพลงชอบแบบนี้นะครับ เป็นเพลงที่อัดอัดเสียงมาได้ดีมากๆเลยนะครับเพลงนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้เพลงเอาไปทดสอบลำโพงในในห้างนะครับ แนะนำเพลงนี้เลยนะครับเพลงชอบแบบนี้นะครับ เป็นเพลงที่อัดมาได้ดีมากๆเลยนะครับเพลงไทย ขอเปิดจากตัวโหลดมาดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ select ได้ว่าเราจะเอา นี่ชอบแบบนี้มันจะได้ select ได้อ่ะโอเคผมเปิดจากโปรแกรมดีกว่าจะได้ select ซอสเล่นเพลงได้ อ่ะต่อไปนี้ผมจะเปิดจากตัว Clip สองก่อนนะ เห็นนะ Clip สองนะ
เรา ลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมา ใจมันสั่นยังไงไม่รู้ ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด เธอโอ้เธอ ให้ใจฉันไหวหวั่น เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย ตอนที่เธอสบตา ฉันก็แทบจะบ้าตาย รู้ไหมฉันจะละลายแล้ว ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ ชอบแววตาแบบนี้ ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้ จะเอาแววตาแบบนี้ จะเอารอยยิ้มแบบนี้ จะเอาคนนี้ Ooh, baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคน ก็ไม่มีใครเคยเข้าตา จะบอกกับเธอให้รู้ไว้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเพราะเธอไม่เคยเหมือนใคร เป็นแบบของเธอโดยเฉพาะ คนอื่นจะเป็นยังไงฉันก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันรักเธอ เพราะชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ ชอบแววตาแบบนี้ ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้
อ่ะโอเคทีนี้ก็คงได้ฟังกันแล้วนะครับว่า มวลเสียงเป็นยังไงนะเท่าที่ผมฟังจากหูผมเองนะ เพราะว่าเวลาเราอัดผ่านผมใช้โทรศัพท์ iPhone SE ในการอัดเสียงนะครับ ถ้าผมฟังจากหูผมเองนะ ตัว JBL Clip 2 เนี่ยจะให้โทนเสียงแหลมที่ดีกว่า โทนเสียงแหลมที่ดีกว่าอ่า แล้วก็ตัวนี้โทนเสียงแหลมนี่ยังยังยังไม่ค่อยสู้ Clip สองสักเท่าไหร่ แต่ในเรื่องความดังนะฮะความดังนี่ฟังไม่ออกจริงๆว่าอันไหนดังกว่ากัน เพราะว่ามันขนาด สาม วัตต์เท่ากัน ฟังไม่ออกจริงว่าอันไหนดังกว่ากัน เอาเป็นว่าดังพอๆกัน แต่ทีนี้เรื่องความทุ้มบ้างอย่างเนี้ย ความทุ้มผมว่าตัวเนี้ย ก็ทำออกมาได้ดีนะฮะทำออกมาได้ดี ทำออกมาได้ดี แต่ว่าเสียงร้อง เสียงร้องผมว่า อาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้ มันใช้งานมาแล้วนะครับ เสียงมันเลยลงตัวมากทั้งเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงร้องแล้วก็เสียงแหลม แต่ตัวนี้มันยังไม่ได้ burn มานะครับพอเราฟังแล้วมันจะยังดูแข็งๆอยู่ยังดูแข็งๆอยู่ แต่ว่าถ้ามีการฟังไปสักพักหนึ่งการพัฒนาเรื่องเสียง ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกันแล้วก็จะดีขึ้น แล้วตัว JBL GO สอง ตัวนี้ก็จะมีเทคโนโลยีในการเชื่อมต่อกับบลูทูธในเวอร์ชันที่ดีขึ้นกว่า แต่ตรงนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เราฟังเพลงด้วยลำโพงขนาดแค่ สาม วัตต์ เราฟังจาก YouTube เนี่ยก็คงไม่มีใครซีเรียสที่จะฟัง ไฟล์คุณภาพสูงขนาดนั้นว่าที่จะจับว่าชิ้นดนตรีไหนแบบ คมชัดหรือไม่ เราต้องการ ลำโพงเล็กที่เสียงดังนะ ฟังนะลำโพงเล็กที่เสียงดังในราคา พัน บาทเนี่ย ผมว่าตัว JBL GO สอง เนี่ย เหมาะนะครับ เหมาะทีนี้เหมาะมาก ทีนี้มาดูนะครับว่า ทำไมถึงเป็นลำโพงชุดเล็กแบบนี้ทั้งสองตัว อ่า ทีนี้ผมจะให้ดูนะเวลาผมเอาไปใช้งานผมจะใช้ยังไงนะ นี่เป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กนะครับ เวลาผมพกลำโพงใช่ไหมผมก็จะพกใส่ตัวนี้ กระเป๋าตัวนี้ เห็นไหมฮะ ง่ายมากเลยใช่ไหมใส่อย่างเงี้ยนะ ใส่อย่างเงี้ยนี่คือกระเป๋าโน้ตบุ๊กผม เนี่ยก็ใส่อย่างเงี้ย ใส่เรียบร้อยอย่างเงี้ย ใส่อย่างเงี้ย สะดวกมาก ถ้าเป็น JBL Flip Flip สี่ที่ผมมีเนี่ย มันค่อนข้างหนักมากนะครับ ตัวมันใหญ่แล้วก็หนักแล้วก็ใส่ในกระเป๋า โอ้โหหนัก ถ้าเป็น JBL GO สองนะก็ใส่นี่ เห็นไหมฮะ สะดวกมากนะครับ สะดวกมาก ใช้ในการ ติดกระเป๋าไปตลอดแล้วก็น้ำหนักเบา โอเค ใช้ได้เลยนะ work มากนะครับ โอเค หลังจากที่เพื่อนๆได้ดู แล้วก็ฟังเสียงเปรียบเทียบกันแล้วนะครับลำโพง JBL Clip สอง กับ JBL GO สอง นะครับ ในเรื่องประสิทธิภาพของเสียงนี้ ก็อย่างที่ได้เห็นนะครับ อาจฟังผ่านโทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ผมรู้สึกว่า ให้คุณภาพเสียง ยังสู้ตัวนี้ยังไม่ได้นะ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ยังสู้ไม่ได้ ก็คงต้อง burn ไปอีกหน่อยนึง ย่านเสียงแหลมยังสู้ไม่ได้ แต่ถ้า burn อีกหนึ่งผมว่า น่าจะใกล้เคียงกัน เพราะว่ามันเป็นลำโพงขนาดที่มีกำลังขับเท่ากันคือ สาม วัตต์ แล้วก็ ความจุแบตเตอรี่ก็เท่ากันคือ เจ็ดร้อย กว่ามิลลิแอมเปิดต่อเนื่อง ห้า ชั่วโมง ใช้เวลาชาร์จ สองจุดห้า ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถกันน้ำได้กันน้ำได้ทั้งสองตัวเป็น standard เดียวกันคือ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ก็ในคลิปนี้จะไม่ได้พูดถึงว่ามันใช้งานยังไงเพราะว่าคลิปรีวิวในช่องอื่นน่าจะเยอะ แต่ผมจะพูดประมาณว่ามีเงิน พัน บาท ลำโพงในตอนนี้อันไหนคุ้มที่จะซื้อมาใช้งานก็ ผมว่าน่าสนใจครับ JBL GO สอง นะครับ นี่ก็ ขอขอบคุณครับที่ในการติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ